สวัสดีครับวันนี้มารีวิวสอนการใส่ ซิมเน็ตนะครับในจอ Android 10.25 นิ้วนะครับหลายท่านติดตั้งจอไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใส่ซิมแบบไหนนะครับใส่ซิมยังไงวิธีการถอดแบบไหน นะครับซึ่ง ปกติแล้วจะต้องต่อทาง hotspot เชื่อมต่อทางมือถือนะครับบางคนบางท่านอาจจะ รู้สึกวุ่นวายแล้วนะครับก็เลย search ซิมเน็ตมาใส่นะครับตัว ผมดึงออกมาให้ดูก่อนนะครับตัวซิมเนี่ยช่องเสียบซิมมันอยู่ทางด้านขวาของเครื่องก็คือตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหม นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นเสียบซิมนะครับด้านล่างจะเป็นเสียบการ์ด นะครับไว้ใส่เพลงนะครับฟังเพลงได้นะครับสามารถใส่ได้นะครับด้านบนนะฮะก็คือช่องเสียบใส่ซิม นะครับและซิมขนาดไหนเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับแต่จะถามว่าจำเป็นต้องถอดดึงออกมาไหมนะครับไม่จำเป็นครับถ้าเรา เล็งดีๆนะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะคัตเตอร์นะครับใบมีดยาวๆนะครับ เสียบเข้าไปหรือเข็มนะฮะกดเข้าไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นสปริงนะครับกด ปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับเห็นไหม มันจะเด้งออกมาแบบนี้ได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวด้านบนเนี่ยต้องบอกไม่ใช่ครับ ด้านบนนี่คือเป็นซิมการ์ดนะครับ เป็นตัว memory นะผมพูดผิดแล้วนะขอโทษทีด้านบนนี่เป็น memory ด้านล่างเป็นซิมการ์ดนะครับซิมการ์ดใส่ตัวนี้นะครับช่องนี้นะฮะเห็นไหม นะครับ ก็ให้กดเหมือนกันนะครับเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บถ้าจะให้ เข้าไปแน่นนะครับกดทีหนึ่งนะครับมันจะดังกึ๊บนะครับสปริงมันจะล็อกนะครับมันจะล็อกแบบนี้ นะครับถ้าจะให้ออกมากดหนึ่งทีมันจะเด้งขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับเด้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ดึงออกมาได้ นะครับนี่ หล่นไปละนะครับอันนี้คือช่องเสียบซิม เน็ตด้านล่างนะครับ เสียบ memory ด้านบนนะครับ แล้ว ตัว mem ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องไปเปิดตัว เน็ตมาก่อนนะครับเป็นรายเดือนนะฮะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับเอามาให้ดูรับชมกัน